รวม 7 คาถาของเจ้าชายเลือดผสม วันนี้ค่ะจะมาในเรื่องของคาถาที่แฮร์รี่พอตเตอร์พบเจอในตำราปรุงยาของเจ้าชายเลือดผสมค่ะ 1. คาถาเซกตัมเซมปราคาถานี้คาดว่าจะมีการใช้มานานตั้งแต่ยุคของเจมส์ค่ะ เนื่องจากในตอนนั้นเจมส์จะจับสเนปห้อยหัว สเนปได้ยิงคาถาใส่เจมส์หนหนึ่งและทำให้เกิดเป็นรอยแผลที่แก้มของเจมส์ค่ะ แต่สำหรับแฮร์รี่นั้นพบชื่อคาถานี้ครั้งแรกในหน้า 468 พร้อมกับข้อความที่กำกับไว้ว่าสำหรับศัตรู เพียงแต่ตอนนั้นค่ะยังไม่ได้ทดลองใช้จนมาใช้ครั้งแรกในหน้า 546 และเหยื่อของคาถาก็คือเดรโกมาฟอยในห้องน้ำที่ชั้น 6 ของปราสาท ซึ่งผลของคาถานี้ค่ะทำให้เกิดรอยแผลเหมือนกับการกรีดด้วยดาบล่องหนค่ะ 2. คาถาต้านเซกตัมเซมปราคาถานี้ไม่ปรากฏชื่อหรือว่าวิธีการท่องมนต์หนังสือค่ะ แต่ปรากฏวิธีการออกเสียงในฉบับภาพยนตร์ โดยสเนปค่ะได้ร่ายคาถานี้รักษาบาดแผลให้กับเดรโกมาฟอยเนื่องมาจากตอนที่สเนปยิงคาถาพลาดไปโดนหูของจอร์จและแม้แต่นางวิสลีย์ก็ไม่สามารถรักษาหูของจอร์จที่ถูกตัดได้ เพราะว่ากันว่าคาถานี้นั้นเป็นคาถาศาสตร์มืดค่ะมันก็ไม่น่าจะรักษาได้ด้วยคาถาสมานแผลธรรมดา และตอนที่สเนปรักษาแผลของเดรโก สเนปได้พึมพำราวกับท่องมนต์เป็นบทเพลง จากนั้นค่ะแผลก็เริ่มมีเลือดไหลช้าลง ก่อนจะเย็บตัวของมันด้วยตัวเองค่ะ